มิส ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ที่เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ท่านเกิดในตระกูลคหบดีชาวอังกฤษ ได้รับการศึกษาอย่างดีที่สุดเท่าที่การศึกษาสมัยนั้นจะมีให้ได้ เมื่อท่านอยู่ในวัยเยาว์ ท่านได้ทำการรักษาพยาบาลสัตว์ต่างๆ เมื่ออายุหนึ่งขวบ ได้กล่าวออกมาว่าจะทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนเจ็บป่วย เกลได้ขออนุญาตบิดามารดาไปทำการศึกษาเพื่อเป็นพยาบาลในโรงพยาบาล แต่ได้รับการปฏิเสธ บิดามารดาของใช้ชีวิตในย่านสังคมหรูหรา เพื่อที่จะให้ท่านเปลี่ยนใจ ครอบครัวของท่านหมดหวังที่จะให้ท่านแต่งงาน จึงยอมให้ท่านทำงานพยาบาล ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า
ที่ ระหว่างสนาม
มิสฟลอเรนซ์ไนติงเกล
เรา ที่
ได้รับการขอร้องให้ไปช่วยจัดบริการพยาบาลแก่ทหารในกองทัพอังกฤษที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามไครเมีย
ว่า ที่เอาไปส่งเรา มา
ท่านได้จัดเตรียมโครงการ
เมื่อกี้ให้หัวหน้า
และพยาบาลรวม
โทร
สามสิบแปดคน
รับแล้วด้วยนะทีหลัง
เดินทางไปแหลมไครเมียปัญหาที่ท่านและคณะเผชิญคือ
ก็มีให้ไปส่งแต่ถ้าที่ก็ไปส่งเพราะว่า พระอาจารย์ก็เหนื่อยเหมือนกัน
การไม่ยอมรับของคณะแพทย์ด้วยเหตุผลที่ว่าสตรีจะนำความลำบากมาให้
เพราะว่า พยายามที่จะทำให้ มีปัญหามีอะไรก็ไม่ตกกระทบกัน
สภาพของโรงพยาบาลมีขนาดเล็กมาก
นะครับ ช่วย กัน พระอาจารย์ท่าน
หอผู้ป่วยแน่นแออัด
ตัวอย่างเขาอยู่
ท่านจึงเริ่มงานโดยจัดทำความสะอาดหอผู้ป่วย
แล้วลงล่างไปดู
แยกผู้ป่วยโรคติดต่อไว้ต่างหาก ท่านใช้งบประมาณส่วนตัวในการสั่งซื้อของใช้ที่จำเป็น
ออกไปแล้วเหรอ อ๋อ
ภายใน หกเดือน
แล้วเด็กอ่ะ
ท่านได้ลดอัตราการตายของคนไข้จากเดิมร้อยละ สี่สิบสอง จนเหลือเพียงร้อยละ สอง
โอเค
ทำให้คณะแพทย์ยอมรับการทำงานของท่าน
แล้วตอนนี้
ยามค่ำคืน ท่านจะออกตรวจดูความเรียบร้อย โดยถือตะเกียงออกเยี่ยมทหารที่เจ็บป่วย
ครับ
ก่อนที่ท่านจะได้พักผ่อน
ไม่ได้ ดูเลย
ทำให้ท่านได้รับการขนานนามจากบุคคลทั่วไปว่า
อะไรมีอะไรทราบข่าวนี้ก็กลับ
สุภาพสตรีแห่งดวงประทีป
ไม่มีอะไรไม่ไม่ไม่มีคุณก็ลง ไปดู
Lady of the Lamp
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปเป็นทีเดียวแค่นั้นเขานะ
มิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล
ตรวจตรวจดูให้ดีอะไรด้วยนะ
ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมคริสตศักราช
ไม่ไม่ดูนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ
ทำความงานทำความเสร็จแล้วก็ค่อย
รวมมีอายุได้ เก้าสิบ ปี โคมที่มิส ฟลอเรนซ์ ไนติงเกลถืออยู่นั้น เป็นเครื่องหมายของดวงประทีปแห่งการพยาบาล ซึ่งหมายถึงแสงสว่างที่ขับความมืดมนและความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บให้หายไป ทั้งยังเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเมตตา กรุณา และขอให้ระลึกถึงความหมายของโคมที่จะมอบให้ ณ บัดนี้ตลอดไป
ตะเกียงดวงนี้เป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่าง ส่องให้เราได้เห็น ได้รู้เท่าทันความจริงแห่งสิ่งทั้งปวง เป็นแสงสว่างที่ปลุกให้ตื่นขึ้น กระทำการใดๆ ปลุกให้เราสำนึกในหน้าที่และภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ เป็นแสงสว่างที่โน้มน้าวจิตใจเราให้สงบ และเอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง เป็นแสงสว่างที่สร้างปัญญาและการใฝ่หาความจริง เราขอมอบตะเกียงดวงนี้แด่ท่าน
ข้าพเจ้าขอรับตะเกียงดวงนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างที่ส่องให้เราได้เห็น ได้รู้เท่าทันความจริงแห่งสิ่งทั้งปวง เป็นแสงสว่างที่ปลุกให้ตื่นขึ้น กระทำการใดๆ ปลุกให้เราสำนึกในหน้าที่และภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ เป็นแสงสว่างที่โน้มน้าวจิตใจเราให้สงบ และเอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะปฏิบัติตามปณิธานแห่งท่านทุกประการ
ด้วยเสียสละเหมือนเธอมิสฟอเรน พวกเราจะเดินก้าวไปข้างหน้า เดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันด้วยความสามัคคี พวกเราภูมิใจ ในมิสฟอเรน เธอคือผู้นำ เธอคือผู้นำของเราพยาบาล พวกเราสัญญา จะเป็นผู้นำ จะเป็นผู้นำเหมือนเธอมิสฟอเรน พวกเราภูมิใจ ในมิสฟอเรน คิดได้ถูกต้อง คิดได้ถูกต้องแล้วเอ่ย พวกเราจะเดินตามทางของเธอ ด้วยเสียสละ ด้วยเสียสละเหมือนเธอมิสฟอเรน พวกเราจะเดินก้าวไปข้างหน้า เดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันด้วยความสามัคคี จากวันนั้นเพื่อนขวัญเคยร่วมกันขับขาน ร่วมจิตใจ สู่วันนี้พี่น้องร่วมฝ่าไป จากใจ ถึงทุกคน ด้วยความรักเปี่ยมล้นบนเส้นทางสว่างไสว ในศรัทธา ร่วมกันสร้างพรุ่งนี้ของประชาที่สดใส ให้เป็นจริง ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนส สว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจน นิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป เทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงามยามถึงคราวชูช่อใหม่ ไปเธอจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร